วันนี้เราจะมาเก็บ Mulberry กันนะคะ อันนี้สายพันธุ์ ดำตุรกีนะคะ ลูกใหญ่และดกมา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 กค่ะ นี่คุณแม่เก็บได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ดกมากหนึ่งกิ่ง ก็สามารถที่จะออกได้เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก
ปีอย่างติด มันคือปีพ่อแม่ตอนนะ
เราก็เก็บสีดำๆนะคะ เก็บง่ายมากค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก ใหญ่อร่อยด้วย แม่กินให้ดูหน่อย เป็นไงคะ หวาน
หวาน
หวานอร่อยมาก
เปรี้ยวนิดๆหวานนำเปรี้ยว
อร่อยอมเปรี้ยว
หวานนำเปรี้ยว จะอม
อร่อยมาก ทานสดๆได้เลยนะคะ ปลอดสารพิษ
ทำไวอร่อยมาก
ทำไวน์ยิ่งอร่อย ทำพุดดิ้งก็ได้นะคะ ทำได้ทุกอย่างเลย เป็นอะไรนะ แยมก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เราก็เก็บที่มันเป็นสีค้ำๆหน่อย นี่เต็มเลย
ลูกใหญ่เนาะปีนี้ลูกใหญ่
ใหญ่มากลูกเนี่ยปีนี้ใหญ่มาก
เดี๋ยวแม่จะสอนดู
อร่อยหวาน
ลูกใหญ่เนี่ยหวานอร่อยเลย
อร่อยมาก ที่แม่เก็บวันนั้นอะ
เจ้าของเขากินก่อนนะเนี่ย เช้ามาเข้ามาแล้วเต็ม
อันนี้มันยังไม่แก่นะคะ อันนี้มันเริ่มแดงแล้วถ้าเกิดเราต้องเก็บที่แบบดำๆแบบนั้นนะคะ
มันก็ เราก็เก็บไปเรื่อยๆ
ลูกใหญ่มาก เท่านิ้วโป้งเลย
เวลาเก็บเป็นเดือนมันดีกว่าหมด
อันนี้ออกนานเนาะ
ออกเรื่อยๆ
ออกเรื่อยๆค่ะ ถ้าออกช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงหน้าหนาว
เจ้าของเขามาเก็บแต่เช้าแล้วเต็มเลย
เจ้าของคือนกนะคะ
เป็นฝูง
<laughs> นี่เยอะมาก อันนี้คือตอนกิ่งเขานะคะ
ตอนแล้วทำให้มันลูกใหญ่ ตัดแต่งกิ่ง
มีกล้าพันธุ์จำหน่ายนะคะ ใครสนใจสั่งได้ค่ะ จากแม่พันธุ์นี้เลย นี่ อร่อยมาก เก็บ หม่อนใต้ต้น แล้วก็กิน มันสดๆนะคะ นี่ ครับ ว้าว แค่มาก หวาน
อย่างเดียว
หนึ่งพวงจะมีเยอะมาก นี่
มีพวงหนึ่ง มันโดนนกที่เป็นเสีย
นะคะ Mulberry ของเรา ใหญ่มากเท่านิ้วโป้งเลย เด็ดสีดำๆนะคะ นี่ค่ะ อู้ใหญ่มาก นี่เต็มเลย Mulberry
ใจสั่น กินได้เลย สุดท้ายมากินได้เลยขวางอย่างเดียว
แม่ว่าใส่แล้ว
โอ้นี่แม่ยังใจสั่นนะ
ไหมคะ
โอ้เก็บนี่หม่อน เห็น
<laughs> นี่
ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มาก นี่นะคะ สามารถยืนเก็บได้เลย เต็มเลยค่ะ นี่ อันนี้รอเก็บพรุ่งนี้นะคะ
ดูสุดจริง
สามารถเก็บได้ทุกเช้า
เช้าเย็นเช้าเย็น
เช้าเย็นเช้าเย็น เพราะว่าผัดกันสุก เดี๋ยวอันนี้ตอนเย็นก็สุกแล้วนะคะเนี่ย ผัดกันสุก Mulberry mini heart นะคะ สดๆจากต้น อันนี้คือ Mulberry จากสวนเรานะคะที่เรา แพ็คมานะคะ นี่สดๆจากสวนเลยเราห่อใบตองเพื่อเก็บความชุ่มชื้นแล้วก็กันกระแทกด้วยนะคะ นี่ค่ะนี่คือผลสดๆเลยที่เราเก็บไว้1วันแล้วนะคะ นี่ค่ะส่งตรงถึงลูกค้าทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็ปิดด้วย นี่ค่ะ มิดชิด ยังสดใหม่อยู่นะคะ